อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ขอนำเสนอผลการดำเนินการตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา อำเภอบ้านธิเป็นชุมชนที่มีประชากรอาศัยอยู่ 3 ชาติพันธุ์ได้แก่ ไตลื้อ ไตยวน และไตยอง จึงทำให้มีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์หลากหลายด้าน ขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรม แบบบรรพบุรุษที่สำคัญไว้เป็นอย่างดี จากการดำเนินการตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืนของอำเภอบ้านธิ ร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่ายระดับอำเภอ ซึ่งได้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ได้ร่วมกำหนดแนวทาง วางแผนการดำเนินการอย่างมีส่วนร่วม โดยใช้หลักความเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา อำเภอบ้านธิจึงได้จัดทำโครงการยลวิถีสามไต ส่งเสริมงานสร้างรายได้ในชุมชน จากที่อำเภอบ้านธิเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลำพูน ที่เน้นการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ ไตลื้อ ไตยวน และไตยอง เป็นจุดเด่นและต้นทุนทางวัฒนธรรม ที่สามารถต่อยอดพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิต ที่สามารถพัฒนาและส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของจังหวัดลำพูนได้อีกแห่งหนึ่ง โดยได้กำหนดกิจกรรมและโครงการเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จตาม Project Brief ได้แก่ 1. กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวชุมชนเพื่อชุมชน และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจำนวน 2 สถานที่ท่องเที่ยว ได้แก่ การขับเคลื่อนส่งเสริมพัฒนาอ่างแม่ธิ บ้านดอยเวียง หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านธิ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ภายหลังการดำเนินการ อ่างแม่ธิมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชน ผู้ประกอบการในพื้นที่เป็นอย่างดี และส่งเสริมประชาสัมพันธ์ ประเพณีการเดินขึ้นดอยงุ้ม หมู่ที่ 8 ตำบลห้วยยาบ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ภายหลังการดำเนินการ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นร้อยละ 30 จากปีที่แล้ว 2. การส่งเสริมให้ผู้ประกอบการโอท็อปและเกษตรกรในพื้นที่มีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มมากขึ้น โดยการจัดแสดงสินค้าโอท็อปและของดีอำเภอบ้านธิ เพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายและการกระจายสินค้า ประชาสัมพันธ์ ให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าโอท็อปในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จัก และมียอดขายเพิ่มมากขึ้น ดังนี้ 1. การจัดตลาดสินค้าโอท็อปและของดีอำเภอบ้านธิ ณ ตลาดประชารัฐ บ้านแจ้ซ้อน หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ ผลการดำเนินการคิดเป็นร้อยละ 100 2. ส่งเสริมการจำหน่ายตุ๊กตาไทลื้อ สินค้าโอท็อปจากกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านธิหลวง หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านธิ โดยการส่งเสริมให้ส่วนราชการและภาคเอกชนนำตุ๊กตาไทลื้อเป็นของที่ระลึกให้แก่ผู้มาเยือน ภายหลังการดำเนินกิจกรรม กลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านบ้านธิหลวง มียอดขายตุ๊กตาไทลื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้น 3. ส่งเสริมการจัดจำหน่ายน้ำทุ้ง ซึ่งเป็นภาชนะที่ประดิษฐ์จากภูมิปัญญาของชาวบ้าน และเป็นสินค้าโอท็อปจากผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านป่าเปาหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านธิ โดยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการโอท็อปและเกษตรกรใช้น้ำทุ่ง เป็นภาชนะในการบรรจุสินค้าโอท็อปหรือสินค้าทางการเกษตร เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้าได้อีกช่องทางหนึ่ง ผลการขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน อำเภอบ้านธิได้คัดเลือกหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการจำนวน 2 หมู่บ้านใน 2 ตำบลได้แก่ 1. บ้านสันมานะหมู่ที่ 10 ตำบลบ้านธิ มีจำนวนประชากร 703 คน แบ่งคุ้มบ้านออกเป็น 4 คุ้มบ้าน และ 2. บ้านสันพระเจ้าแดงหมู่ที่ 6 ตำบลห้วยยาบ จำนวนประชากร 649 คน แบ่งคุ้มบ้านออกเป็น 14 คุ้มบ้าน อำเภอบ้านธิร่วมกับ 7 ภาคีเครือข่ายระดับตำบล ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามเกณฑ์พื้นฐาน 7 ข้อ ดังนี้ 1. ด้านที่อยู่อาศัย ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายดำเนินการก่อสร้าง และปรับปรุงบ้านผู้ยากไร้จำนวนหนึ่งหลัง ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการ 2. ความมั่นคงทางด้านอาหาร ได้มีการประชาคมร่วมกับภาคีเครือข่าย ส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมาย เข้าร่วมโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โดยอำเภอบ้านธิได้ส่งเสริม และแจกเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวให้กับหมู่บ้านเป้าหมาย ผลการดำเนินการคิดเป็น 100%โดยสามารถสร้างรายได้และลดรายจ่ายให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย เฉลี่ย ครัวเรือนละ 400 บาทต่อเดือน 3. ด้านความสะอาด ได้มีการขับเคลื่อนให้ทุกครัวเรือนใช้ถังขยะเปียกลดโลกร้อนในทุกครัวเรือน ผลการดำเนินการคิดเป็น 100%และสามารถลดปริมาณขยะเปียกได้ โดยเฉลี่ย 4 ตันต่อปี 4. ด้านความสามัคคี ได้มีการตั้งคุ้มบ้าน หย่อมบ้าน ป๊อกบ้าน แบ่งเป็น บ้านสันมานะหมู่ที่ 10ตำบลบ้านธิ มีการแบ่งคุ้มบ้านออกเป็น 4 คุ้มบ้าน บ้านสันพระเจ้าแดงหมู่ที่ 6ตำบลห้วยยาบ มีการแบ่งคุ้มบ้านออกเป็นทั้งหมด 14 คุ้มบ้าน โดยแต่ละคุ้มบ้านได้มีการประชุมหารือในการกำหนดกิจกรรม เพื่อช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์ 5. ด้านความร่วมมือ มีการจัดกิจกรรมจิตอาสา การพบปะกันเป็นประจำระหว่างคุ้มบ้าน หมู่บ้าน เพื่อร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน เส้นทางสัญจร และพัฒนาศาสนสถานเดือนละ2ครั้ง และในวันสำคัญทางศาสนา ประชาชนในแต่ละครัวเรือนจะเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ 6. ด้านความมั่นคง อำเภอบ้านธิได้มีการฝึกอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทั้ง2ตำบล โดยอำเภอบ้านธิเป็นอำเภอต้นแบบของจังหวัดลำพูน ที่ได้ขับเคลื่อนจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านครบทุกตำบล โดยหมู่บ้านเป้าหมายได้ขับเคลื่อนดำเนินงานด้านความมั่นคง อาทิ การตั้งด่านชุมชนเดือนละ2ครั้ง เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ ตลอดจนภารกิจในการอำนวยความสะดวก ด้านการจราจร ในงานหรือกิจกรรมสำคัญของชุมชน และกิจกรรมในการพัฒนาด้านอื่น ๆ โดยปัจจุบันสถิติการจับกุมคดีอาญาสำคัญ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมามีแนวโน้มลดลงดังนี้ บ้านสันมานะ ปี 2565 จำนวน 6 คดี ปี 2566 เหลือเพียง 2 คดี บ้านสันพระเจ้าแดงไม่มียอดจับกุมเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา คดียาเสพติด ไม่พบการจับกุมผู้ค้ารายสำคัญในพื้นที่แต่อย่างใด 7. ด้านความมั่นคง ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แบ่งการดำเนินงานออกเป็น 1. การขับเคลื่อนศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอบ้านธิ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนจำนวนทั้งสิ้น 1 รุ่น ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 50 คน ผลการดำเนินการคิดเป็น 100%ในปัจจุบันอยู่ระหว่างการติดตามผู้ผ่านโครงการฝึกอบรม โดยได้ลงไปสอบถามความต้องการด้านต่างๆ ตลอดจนการติดตามการเลิกใช้ยาเสพติดของผู้ผ่านการอบรม ให้เป็นไปตามผลสัมฤทธิ์และวัตถุประสงค์ของโครงการ 2. ความปลอดภัยในการคมนาคมสัญจร มีการปรับปรุงถนนที่เส้นทางคมนาคมไม่สะดวกจำนวน 3 เส้น ผลการดำเนินการคิดเป็น100%การดำเนินการติดตั้งไฟส่องสว่าง ไฟโซลาร์เซลล์ในจุดที่มีปัญหาจำนวน 2 จุด โดยได้ดำเนินการไปแล้ว 1 จุด คิดเป็น50%ทั้งนี้อำเภอบ้านธิจะดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน ตามเกณฑ์พื้นฐาน 7 ข้อ 5 มิติ 56 ตัวชี้วัด ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ต่อไป